Give it to me like.
1
สวัสดีครับข้าวพดำน้ำชมก็อยู่กับไฮโลไทยนะครับ
1 4
กับราคา 86 QB นะ ตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ 11 มานี้ยัดสูงรอเลยแล้วกัน 5,000 ครับ ยัดสูงไปเลย 5,000 มาไม่มา ช็อตนี้มาไม่มา มาเปล่า เม็ดเดียวครับท่านผู้ชม
2
เฮ้ย 3 เม็ดดิ
3 6
หนึ่งแถวบนอีกแล้วใช่ไหม สู้ท่านผู้ชม สู้สุดใจ สู้สุดใจ 4,500 ครับท่านผู้ชม
3 5
อะไรวะ โดนเฉยนะเนี่ย
6
สู้ได้หรือเปล่าครับเนี่ย ไป สู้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 สุดใจ อ้าว 1ไปทุกต้นนะ โอ้ย สวยครับ 4 1 คูณ
1
ต่ำ1คูณด้วยมา
4 5
สลับต่ำสูง แน่นอนไหมลูกพี่ 5,000 ครับ ผมเต็งสู้อีกทีปะ ตัวสูง 1,000 นะครับท่านผู้ชมมา แล้วก็หน้าเลขก็ 2,500 เอาล่ะท่านผู้ชมมา สู้ขาดใจไหม สูงคูณ2 สูง4คูณด้วย 156 เอื้อ เรียบร้อยท่านผู้ชม
1 1 6
เอาไงดีวะ เวลา 11 มาปุ๊บมา 632 ตลอดเลยอะ 11 มาปุ๊บ 632 ตลอดแล้วครับท่านผู้ชม งั้นก็เล่นแค่ 6 ติดไฮโลอะ แก้เกมครับท่านผู้ชม อยู่ๆได้มาแก้เกมครับ ไม่มี6ครับ2 3 จริงว่ะท่านผู้ชม1
สอง
1มาปุ๊บออก6
สอง
3 2มันมา2 3ตอนนี้ขาด6เหลือเชื่อป่ะ13,000สุดท้ายท่านผู้ชมเอ้า13,000สุดท้ายโยนสูงครับ
สาม
ไม่มีอะไรเสียละวัดใจไปเลย ไม่มีอะไรเสียก็วัดใจไปเลยหมดเลยครับท่านผู้ชมทีนี้ เหลือเชื่อป่ะท่านผู้ชมต้องยอมแบบนี้
สอง สองสี
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวท่านผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีครับ
่